อย่างอื่นแรกนะ เตรียม มาม่าของเรามาก่อน มาทำ เอาไว้ก่อนเอาถาดวางก่อน แล้วก็อีกห่อหนึ่งนะ กินสองห่อ ไปใส่กัน แอบแอบกินแอบกินแอบกิน แอบกินแอบ เอาไปทิ้งก่อน ต่อมานะจะเอาน้ำ ไปใส่เลย ที่จริงอันนี้มันไม่ต้อง ใส่แบบมีน้ำแต่ว่าเราจะเราต้องเอาไป อบไมโครเวฟนะคะ เอาประมาณนี้ละกัน เพราะว่ามันสองห่อทุกคน เดี๋ยวนะมันได้ไหมเนี่ย มันจะ อบได้ใช่ปะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อืม เป็นการทำมาม่าครั้งแรกของเฟิร์ส โดยการจากดูพ่อมานะคะ ในการทำ แบบไม่ต้องใช้อันนั้นนะแบบใช้อันเนี้ย เดี๋ยวทำไงอะ เอาไปวางไว้ตรงนู้นก่อน ลำบากชะมัดเลย โอเค เราจะ ใส่เข้าไปก่อน เข้าไป ก็ ปิด ก็กดตรงไหนต่อ ไมโครเวฟ เสียบปลั๊กเองก่อน เสียบปลั๊กเองก่อน ก็กดตรงไหน ปิดไปก่อน อันนี้หรือเปล่า อ่า ได้แล้ว กด ไมโครเวฟ ก็เลือกตั้งนาฬิกานะ ใช่ปะ ไมโครเวฟเป็นไง อ่าไมโครเวฟ ตั้งนาฬิกา อ่า ก็ตั้งประมาณสามนาทีไหม โอเค นี่นะ สามนาทีนะ เริ่ม เย้ เหงื่อแตกเลย อืม เตเตเต นี่คือเครื่องปรุงของเรา รอก่อน เย้ น้องอยู่ในนี้นะ โอเค ล่ารอไปค่ะทุกคนคือไม่ได้ถามแม่ใช่ไหมว่า มันใช้ ถ้วยอันนี้ได้ไหมเพราะว่าไม่แน่ใจเพราะว่ากลัวมันแบบบึ้มแตกอะ หลอนอะหลอน หลอนจัดเลย แต่ทุกคนเพราะเสียงอะเสียงในไมโครเวฟอะมันแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ให้ฟัง เนี่ยเสียงมันน่ากลัวมากเลยอะได้ยินเปล่าไม่รู้ เหลือเวลาเท่านี้นะทุกคน เราจะไปเตรียมช้อนไหม หรือว่ายังไง ค่อยเตรียมก็ได้ จะต้องเทน้ำด้วยนี่หว่าเออคลิปนี้มือคงไม่ลวกเนาะอืมโอเคเออเฟิร์สทำอาหารอันเดียวเป็น คือที่เฟิร์สทำอาหารเป็นน่าจะเป็นแค่แบบมาม่าอันนี้อันเดียวอ่ะอันนี้คือทำครั้งแรกนะรัดผมใหม่กัน เก้าแปดเจ็ด นี่ วู กลิ่นหอมมากเลยอ่ะทายไง เราจะหยิบแล้วนะทุกคน หยิบได้แล้ว ร้อน นี่ ร้อนนิดหน่อยนะโอเค ไป ปิดไงไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวคนถือตรงนั้นหน่อยขยับหน่อย ขยับหน่อยนะพี่ นี่อะไรอ่ะ มะขามเปียกปะ ปิด เห็นไหมแม่จะช่วยแต่ไม่ให้แม่ช่วยเลิศเกิน เราจะหยิบช้อนวิธีของเราเฟิร์สคือการหยิบช้อนก่อนตอนนี้ แล้วก็หาที่ตั้งกล้อง เรากินกรอบๆ ทุกคนว่าคิดว่าเฟิร์สยกได้ไหมมาเริ่ม มาตั้งกล้องแป๊บ Professional one one two three ร้อน เดี๋ยวนะ เห็นไหมอะมันเห็นเราไหม เห็นเราไหมเนี่ย โอเคจะไปเทน้ำตรงนู้นนะคะ อยากให้ทุกคนดูวิธีการเทน้ำของเรามากเลยอะ นี่ทุกคนเราเทน้ำนี้ ดูนะ อย่างเงี้ย มันจะไปเสร็จในวันนี้ถามจริง เดี๋ยวหาวิธีอื่นกันนะ เฮ้ยตั้งได้นะ มันมีเศษเศษเสี้ยวของมาม่าอยู่ด้วยไง เดี๋ยว ทำไงดี เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเอ้า มันไหลตรงเนี้ยเอ้าตาย ทุกคนคือแทนที่มันจะไหลในซิงค์ใช่ปะมันไปไหลข้างนอก ร้อนมือมากเลยอะ แล้วตรงนี้จะเอายังไง คือตรงนี้จะเอายังไง อืมโอเค แล้วก็จะแบบ แบตเดือสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะใช้ อืม นะคะทุกคน โอเค ไม่ใช่มันจะสะบัดเข้ามาม่านะ เครื่องปรุงก่อนดีกว่า ลำบากเนาะคลิปนี้ ใส่เครื่องปรุงกันค่ะ ที่ลำบากตรงที่ต้องหาที่ตั้งวางแค่นั้นแหละ เริ่มมา นี่จะใส่ นี้ก่อน โอ้ยเยอะเกิน ทุกคน ดูดิ มันเยอะอะปกติไม่ใส่เยอะขนาดนี้นะเนี่ย ได้อยู่ไหมมันสองห่อไงเออคลุกน่าจะแบบ ไม่เป็นไรถ้าสมมติเราใส่น้ำมันใช่ปะมันจะไม่เผ็ดเยอะอืม มาต่อมาต่อ โอเค ใส่น้ำมันอุ้ยกลิ่นหอมมากเลย แกะไม่ออกอ่ะ แล้วใส่น้ำมันแค่ห่อเดียวนะคะ แล้วก็ใส่เพิ่มไหม โอเค อันอื่นเฟิร์สจะทิ้ง เครื่องปรุงอื่นเฟิร์สจะทิ้งเลย ล้างกรรไกรก่อน มันก็ไม่เป็นสนิมใช่ปะ อุ๊ย เอ้า เอ้า เดี๋ยว ทำไงอะซ่อมไงอะ ซ่อมไงอะ
กรรไกรพ่อพังแล้ว
อ่ะไป ซ่อมไง
ช่วยด้วย
คลุกก่อนคลุกก่อน ไม่เคยใส่เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะทุกคน สีคือมาม่าเผ็ดจริงๆอ่ะเพราะปกติอ่ะ ที่ใส่ใช่ปะมันจะไม่แดงขนาดเนี้ย อ่ะโอเค เอาช้อนก่อน เอ้ยช้อนอะไรซ่อมเออ
ยังไม่หมดทุกคนเราจะมีทีเด็ดก็คืออะไรไปดู
นี่ นะคะชีสนั่นเอง อืม
เอาน้ำร้อนมาใส่ ชีสเราอะ
มันถึงจะอร่อยไหมนะ
ชอบกินชีสเล่น
อร่อยอ่ะ จบไปสองอัน แล้วก็ รอน้ำร้อนอ่ะไปดูก่อน น้ำร้อนหน่อยนะ
คือว่าเอาอันนี้สักถ้วยหนึ่งไหมแล้วก็มาใส่น้ำอ่ะ
ให้หมดเลยนะแล้วก็ ไป
เวฟนะ
เราอยู่ในครัวนานมากเลยตอนนี้อุ้ยเหงื่อแตก โอ้ my god สักหนึ่งนาทีแล้วกันนะทุกคน ไปรอดูกัน ระหว่างรอเราจะมาชมความที่แบบดีใจไม่ใช่ความดีใจความภูมิใจที่เราทำเองนะทุกคน นี่สวยมาก แล้วก็ไปรอน้ำต้ม นี่น้ำต้มของเราตั้งไปหนึ่งนาทีนะ นี่ รออีกแป๊บหนึ่ง เราจะเอาน้ำนี้นะคะ มาใส่ อะไรวะ มันจะร้อนไหมหนึ่งนาทีน่าจะร้อนนะ เอามาใส่ชีสของเรานั่นเองลืมไงทุกคน เทน้ำร้อนไปจนหมดเลย สองหนึ่ง ไปเปิด <laughs> ร้อนไหม ไม่ไม่ไม่โอเค เอาออกไง มืออย่างงี้ไหมมือเดียวมือเดียว ร้อนอุ่นๆจ้าทุกคน ปิด ควันขึ้นอยู่ นะจ๊ะ นี่ ฮึบยกมือเดียว เท่เกิน หมดถอยหน่อยมะม่วง โอเค นี่ จะมาเอาเนี่ยนะคะรอด ชีสเราเลยนะ ให้มันแบบ ให้มันละลาย มันร้อนหรือเปล่าน้ำเนี่ย ยังไม่รู้เลยแต่ไอขึ้นนะ ชีสต้องยันละลายสิ ชีสเราต้องละลายเพื่อน ชีสไม่ละลายตอนนี้มาม่าจะละลายแทนเป็นไง ละลายอยู่ไหมอะ ละลายอยู่แหละ พอแล้วแค่นี้แหละ เนี่ย ไม่น่ากินเพราะว่าลืม ลืมใส่น้ำร้อน ลืม ลืมน้ำร้อนไงไงล่ะ เฮ้ยร้อนนะ เอาจริงน้ำก็ร้อนนะ เห็นป้าติดช้อนเลย โอเค ทิ้งน้ำนี้ อืม ชึบ โอเค ไป เสร็จละ finish finish my mama cheese นั่นเอง ไปกินกันทุกคน เดี๋ยวเตรียมน้ำด้วย ไม่มีอะไรต้องปิดแล้วใช่ไหมโอเค เอือเอือโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ล่วงเลย อ่ะ จะเอาน้ำนะคะ น้ำเปล่านี่แหละ เออ นี่น้ำเปล่า โอเค เออโอเค ปิดปิดปิดกัน โอเค ได้น้ำเปล่ามาแล้วทุกคน นี่น้ำเปล่า โอเค เราจะมากินบนโต๊ะ นะ ไป กินกัน เปิดไฟ turn on the light please. กินกัน อร่อยอ่ะ คือมันผสมกับชีสแล้วมันอร่อย คือกินมาหลายรอบแล้วอันเนี้ย แล้วแบบอร่อยเกินอ่ะ เอื้อ เผ็ดไหม ก็แสบอยู่นะ เผ็ดนิดหน่อยทุกคน คือพอมันมีชีสอะมันแบบ มันจะเค็มแล้วแบบลงตัวทุกคน โอเค ไปกินก่อนนะทุกคนมันอร่อยมากเลยอะ บ๊ายบาย